สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศิษฐ์นามสกุล PHUCHOMKAEW นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง เครื่องยนต์ต้นกำลังนะครับ ต่อมาก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หมายถึงเครื่องจักรหรือเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สามารถเปลี่ยนพลังงานความร้อนนะครับ ให้ไปเป็นพลังงานกลนะครับ และเราสามารถใช้พลังงานกลที่ได้มานะครับ ขับเคลื่อน เครื่องจักรกลของเกษตรนะครับ เพื่อใช้ทดแทนการทำงาน ของมนุษย์นะครับ และสัตว์ ซึ่งนับวันจะหายากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เครื่องยนต์ยังสามารถทำงานได้มากกว่ามนุษย์นะครับ และสัตว์ เมื่อเทียบกับระยะ เวลาเท่ากันนะครับ เครื่องยนต์ต้นกำลังนะครับ หมายถึงเครื่องยนต์เครื่องจักรหรือเครื่องยนต์นะครับ ที่เป็นต้นกำเนิดนะครับ ของกำลัง หรือ ของ พลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนนะครับ หรือผลักดันนะครับ หรือทำให้เกิดเครื่องมือต่างๆนะครับทำงานตามที่มนุษย์ต้องการนะครับ เช่น เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องตัดหญ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ เป็นต้นนะครับ เครื่องยนต์ต้นกำลังนะครับ โดยทั่วไปนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีการเผาไหม้ภายในนะครับ แทบจะทั้งสิ้นนะครับคำว่าเผาไหม้ภายในนะครับ คือ ซึ่งหมายถึงพลังงานที่ ได้นำมาจากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศนะครับ ภายในนะครับจะมีกระบอกสูบนะครับของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ ที่มีการเผาไหม้นะครับ ภายใน ทุกชนิดนะครับ จะ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ที่มาจากน้ำมันเป็นส่วนใหญ่นะครับ สามารถแบ่งได้นะครับ มี2ชนิดนะครับ คือ เครื่องยนต์แก๊สโซลินนะครับ หรือ เครื่องยนต์ เบนซินนะครับ ต่อมาก็เป็น2นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ต่อมานะครับก็เราก็ยกเครื่องยนต์เบนซินมานะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศผสมกันในคาร์บูเรเตอร์นะครับ โดย ผสมส่วนผสมที่ ได้เราเรียกว่า ID นะครับ ID จะถูกป้อนเข้าไปยังกระบอกสูบนะครับ ช่องทาง ID จะถูกอัด และถูกจุดระเบิดภายในกระบอกสูบนะครับ โดยประกายไฟจากหัวเทียนนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องยนต์แก๊สโซลินนะครับ ที่ เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ แบ่งตามจังหวะ การทำงานนะครับได้2แบบนะครับก็คือ เครื่องยนต์4จังหวะและ2จังหวะนะครับ ต่อมาก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซินเป็นเครื่องยนต์ที่ นำน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศผสมเข้าคาร์บูเรเตอร์นะครับโดยส่วนผสมเรียกว่า ID นะครับ ID จะถูกป้อนเข้ามาในกระบอกสูบนะครับ ช่องทาง ID นะครับก็ ID จะถูกยัดเข้าอัดนะครับ และ ถูกจุดระเบิดภายในกระบอกสูบนะครับเป็นเกิดประกายไฟนะครับ มีรูปดังนี้นะครับ ตรงนี้คือ ฝาสูบนะครับมีฝาสูบกระบอกสูบ ID เสียนะครับหัวเทียน ห้องเผาไหม้นะครับลูกสูบแล้วก็ท่อ ID นะครับเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ จังหวะดูดนะครับจังหวะดูดเริ่มต้นจากลูกสูบนะครับอยู่ด้านบนนะครับของกระบอกสูบนะครับเคลื่อนที่ลงไปสู่ด้านล่างนะครับ ลิ้น ID เปิดเพื่อดูดเอาส่วนผสม ID นะครับหรือ น้ำมันเบนซินกับอากาศนะครับ เข้ากระบอกสูบนะครับ จน ทำให้ลูกสูบนะครับเคลื่อนที่ลงสู่ ศูนย์ตายนะครับ ล่างลิ้นของID นะครับซึ่งอยู่ตำแหน่งปิดนะครับโดยในจังหวะ นี้ลิ้นไอเสียนะครับ อยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ ต่อมานะครับคือจังหวะ อัดนะครับจังหวะ อัดนะครับ ลูกสูบเคลื่อนที่จากศูนย์ล่างนะครับขึ้นสู่ศูนย์บน ศูนย์ตายบนนะครับของ กระบอกสูบนะครับเพื่ออัดส่วนผสม ID ที่ถูก ดูดเข้ามาภาย ในกระบอกสูบ จาก จังหวะดูดนะครับ ส่งผลทำให้ภายในกระบอกสูบนะครับ เกิดจังหวะ อัดนะครับต่อมานะครับเป็น จังหวะระเบิดหรือจังหวะงานนะครับ ก่อนลูกสูบจะถึงจุดตาย เล็กน้อยนะครับจะเกิดประกาย ขึ้นที่เขี้ยวหัวเทียนนะครับทำให้เกิดการจุดระเบิดเชื้อเพลิงนะครับภายในกระบอกสูบนะครับ และจังหวะนี้นะครับ เป็นจังหวะที่ให้งานออกมานะครับ และ จากนั้น ลูกสูบก็จะเคลื่อนที่ จากศูนย์ตายบนลงสู่ศูนย์ตายล่างนะครับ โดยในจังหวะ นี้นะครับวาล์วไอดี อยู่ในตำแหน่งปิด แล้ววาล์วไอเสีย เริ่มเปิดเพื่อระบาย ไอเสียที่เกิดขึ้นภายใน กระบอกสูบออกนะครับ จังหวะคายนะครับ จังหวะคายเป็นการทำงานต่อจาก จังหวะระเบิด เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่จากศูนย์บน ลงศูนย์ล่างนะครับเนื่องจาก ได้รับการกระแทก จากการ เผาไหม้หรือการ เผาเชื้อเพลิงนะครับ จากด้านบนนะครับเพื่อ ลงกระบอกสูบเพื่อไล่ ไอ ดีออกผ่านลิ้นไอเสียนะครับ เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ไปยังศูนย์ ถึงศูนย์ตาย บนวาล์วไอเสียก็จะปิดนะครับ วาล์วไอดีก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เริ่มเปิดอีกครั้งนะครับ รูปแบบการทำงานของเครื่อง4จังหวะนะครับสรุปได้ดังนี้นะครับ วัฏจักรการทำงานของเครื่องยนต์เล็กเบนซิน4จังหวะนะครับคือจังหวะดูดจังหวะอัดจังหวะระเบิด หรือจังหวะงานนะครับและ จังหวะคายนะครับลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงรวม ทั้งหมด4ครั้งหรือ2รอบ เพลาขอเหวี่ยง หมุน2รอบนะครับได้งานจากเครื่องยนต์1ครั้งนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องยนต์2จังหวะนะครับ จังหวะที่1นะครับเมื่อลูกสูบเลื่อนลงด้านบนหัวลูกสูบจะเปิดช่องส่งไอเสียด้านล่างของลูกสูบนะครับ ที่มีส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศบรรจุอยู่ภายในห้องเครื่องนะครับจะถูกอัด ให้มีความดันนะครับไหล เข้า หรือไหลขึ้นไปตามช่องส่งไอดีนะครับ เข้าไปยังกระบอกสูบนะครับซึ่งเป็นจังหวะดูดนะครับ จังหวะที่2นะครับก็เมื่ออัดสูงสุดหัวเทียนจะจุดประกายนะครับทำให้ไอดีเกิดการระเบิดขึ้นนะครับหรือว่า เกิดการเผาไหม้นะครับทำให้ สามารถ สามารถนำกำลังไปใช้ได้นั่นเองนะ ต่อมานะครับ บทสรุปนะครับ สรุปการทำงานของเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ คือ ลูกสูบ เลื่อนขึ้น2ครั้งนะครับ เพลาข้อ เหวี่ยงหมุน1รอบนะครับ จะเกิดการระเบิด1ครั้งนะครับ คือการ กำลัง งาน1ครั้งนะครับ ต่อมานะครับคือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องยนต์ที่จุดระเบิดด้วย กำลังอัดนะครับ ซึ่งจะอัดอากาศ ภายในกระบอกสูบกำลังสูงนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะ ใช้ ชนิดเป็นที่ระเหยตัวยากนะครับ จะมีจุดเดือดที่อุณหภูมิสูงนะครับ ไม่ใช่ประกาย ไฟเป็นตัวจุดระเบิดนะครับ แต่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงฉีดเข้าไปในกระบอกสูบอย่างแรงนะครับ ทางหัวฉีดนะครับทำให้เกิดการระเบิด ขึ้นภายในกระบอกสูบนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นจังหวะ ดูด จังหวะอัด จังหวะระเบิด แล้วก็จังหวะคายนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกันกับเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับ หรือเครื่องยนต์ นี่นะครับก็คือ รูปแสดงการทำงานของเครื่องยนต์4จังหวะของดีเซลนะครับ ก็มีวาล์วไอดีสถานะเปิดบวกกับอากาศกับน้ำมันนะครับ เข้าไปห้องเผาไหม้นะครับ ลูกสูบก้านสูบ แล้วก็คอเหวี่ยงนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น วาล์วไอเสียสถานะปิดนะครับ แล้วก็เป็น วาล์วไอเสียและ วาล์วไอเสียปิดนะครับวาล์วไอดีเปิดนะครับ ต่อมาก็เป็นวาล์วไอดีเปิดและวาล์วไอเสียปิดนะครับ แล้วก็เป็นหัวเทียนจุดระเบิดนะครับ วาล์วไอดีสถานะปิดนะครับ แล้วก็วาล์วไอเสียสถานะเปิดนะครับ จะผลักไอเสียออกไปนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ